ถ้าคลิปนี้ on air ไป โปรดจงรู้ไว้ว่าถ่ายโคตรหลาย take แต่กล้องไม่อยู่นะครับอ่ะวันนี้บินเดียวสวัสดีครับ มีรถมาแนะนำหนึ่งคัน เป็น MU-X ปี สองพันสิบสี่ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ขับ สอง ตัวท็อปกุญแจ keyless นะครับ มีของแต่งพอก้อมแก้มเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ารถคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะฮะ ไฟหน้าก็ถือว่าเป็นของแต่งนะ เพราะว่าเดิมเนี่ยมันจะเป็นหลอดฮาโลเจนโปรเจคเตอร์ อันนี้อัปเกรดเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วแสง cut off โคตรคมนะครับ ล้อเป็นล้อ D วัน ลาย TE สามเจ็ด ตามสมัยนิยม แต่ยางเป็นยาง Otani ลาย เอ็น ที สี่สองศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดูใกล้ๆเลย โคตรใหม่ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ เติมน้ำมันอย่างเดียว เห็นอะไรเปล่า อาจจะไม่ชัดนะครับ เขียวๆ แดงๆ นะครับ โช้ค Hotbit ซับแทง ตัวนี้ทั้งชุดนี้น่าจะหลายหมื่นเนาะราคาน่าจะมีปลายปลายหมื่นอะของใหม่ ให้ไปกับรถเลย ไม่หวงของไม่กักนะครับทรงรถดี เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่ ด้านหลังนะครับ สปริงเขียวๆ นี่ไม่รู้เป็นตัวบินสันหรือเปล่านะ แต่โช้คใน Hotbit เหมือนกันสี่ต้น ยางอะไหล่มีครบ ท่อไอเสีย เป็นสแตนเลสทั้งเส้นทรงรถโคตรดี ผมขับแล้วยังติดใจนะฮะ รถ body ไม่มีชนหนักรับประกันเลยนะครับ เอาช่างมาดูได้เลย ประกันภัยยังเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถประกันชั้นหนึ่ง สวยๆเลย อ่ามีเคมอุปกรณ์เสริมคือฟิล์ม ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์ม v-kool นะครับ รอบคันอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะ ในกรมธรรม์แจ้งไว้เรียบร้อยเลย ภายในนะครับ ภายในยังสะอาดอยู่ เบาะข้างคนขับเป็นไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction กุญแจ keyless นะครับ เป็นตัวท็อปนะกุญแจ keyless เดี๋ยวไปดูกันว่ารถวิ่งประมาณเท่าไหร่ จอเป็นจอ navigator นะครับ แอร์ออโต้ มีตัวไอเนี้ยอะไรอะ TV Digital ลูกเด็กเล็กแดง ผู้ใหญ่ผู้หาอยากดูทีวี แจ๋วเลย ไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โลนะครับ กับรถปีนี้ก็ยังถือว่ายังวิ่งไม่เยอะนะ มีวัด boost ให้หนึ่งตัว พอก้อมแก้ม รถคันนี้ remap มาแล้วนะครับ ให้วิ่งสบายๆ ไปต่างจังหวัด นั่งหลายคนขึ้นเขา อยากไปภูทับเบิก อยากไปเหนือ อยากหารถเที่ยวสบายนะครับ อ่า เบาะภายในยังดีอยู่นะฮะ สวยอยู่ นี่เบาะตอนสามนะครับ พับไว้ไม่รู้ยกขึ้นได้หรือเปล่า เพราะว่าแม่งหนัก หนักเบาะนี่แหละ ไม่ได้หนักอะไรหรอกเฮ้อนี่ไงเบาะตอนสามโอ้โห แทบไม่ค่อยได้ใช้ สวยสวยอ่ะ ผมยังชอบเลย ก็ทีวี ตัวนี้มีแอร์หลังมีจอทีวีจอทีวีก็ ลิงก์กับจอหน้านะครับลูกเด็กเล็กแดงใครจะดูการ์ตูนดูทีวีใช้ได้เลยแอร์ตอนสองตอนสาม แอร์ลาวครบนะครับ ใช้ได้ตามปกติเนาะ ฝาท้ายเปิดแบบไฟฟ้านะครับ เปิดเปิดเปิดมือนี่แหละแต่กดไฟฟ้า ข้างหลังครบ ข้างในมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ของเดิมๆนะครับถุงเครื่องมือแม่แรงยังมีครบเลย อันนี้ ของไม่ขาดไม่หายนะครับอุปกรณ์จำเป็นที่ต้องใช้นะครับเดี๋ยวให้ดูน็อตก่อนอะ นี่น็อตไม่แกะนะครับไม่แกะไม่เกา แสดงถึงฝาท้ายไม่เคยโดนชนเลยนะครับ รถเก่าๆก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ถูกแกะเลยนะครับโอ้โห body สวยคันนี้มีกล้องหลังด้วยนะ นี่ กล้องหลังโคตรชัดเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ สตาร์ทไว้เงี้ยแหละ ได้ยินปะวะไม่น่าได้ยิน ดับขออนุญาตดับเครื่องก่อนแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูของ ส่วนของเครื่องยนต์กันนะฮะ คันนี้ นี่ สวยกิฟ อันนี้เป็นเครื่อง ซี เจ เจ หนึ่ง ที ซี เอ็กซ์ นะครับ สามพัน ซีซี เกียร์ออโต้ขับสอง เครื่องสภาพสวยยูโรโฟ ไม่เยิ้มนี่ ซูมแม่งให้จนถึงข้างล่างเลย เครื่องไม่ได้แกะนะครับเป็นเครื่องเดิมๆ standard ใส่อุปกรณ์คือท่อแทน cat เนี่ย ไอ้ท่อเผาไฟมันลงกงเกงเนี่ยอ่ะแถมไปให้ ไม่ถอดหรอกมันก็ควรจะให้เจ้าของใหม่เขามีนะฮะอ่ะฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหน้าเดิมนี่ เห็นไหมเพจเดิม น็อตไม่มีแกะนะครับ มีแต่ใส่ค้ำโช้คค้ำโช้คตัวฝาหน้าอย่างเดียวนะครับ นี่ น็อตไม่มีแกะเลยคานหน้าเดิมเพจเดิมโอ้โหแม่งยังสวย รถสภาพพร้อมใช้เลยครับคันนี้ บอกเลยกระซิบ จัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆเครดิตดีๆจัดไฟแนนซ์ได้ตั้ง เจ็ดแสนกว่า คันนี้ ผมขอขายในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพอราคาเน็ตนะครับไม่ต้องต่อนะผมไม่ให้แล้วนะครับผมถือว่ารถมันราคา ถูกกว่าท้องตลาดแล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรพาช่างพาคนใดจะมาดูลูกเด็กเล็กแดงพ่อแม่ครอบครัว เอามาให้ได้หมดเลย รถอยู่ที่ลำลูกกาคลองหกนะครับสนใจติดต่อที่ ศูนย์ แปด หก หก สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สอง วันนี้ก็ขอจบรีวิว รถสวยๆอีกหนึ่งคันจากสายพ่อบ้านที่จะอัพเป็นรถครอบครัวนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ